สวัสดีครับ ผมขออนุญาตรีวิวนะครับ เอ่อเสด็จพ่อรเก้าหรือว่าในหลวงรเก้านะครับ อันนี้เป็นหุ่น ทองเหลืองครึ่งตัวนะครับ ทองเหลืองรมดำนะครับ องค์ท่านเอ่อสวยงามนะครับ รมดำ นะครับ แล้วก็ใส่แว่นและก็ทรงเครื่องนะครับ เอ่อวันนี้ผมจะมารีวิวให้ท่านนะครับได้เห็นนะครับ เหมือนที่ท่านมาเดินดูด้วยตัวเองนะครับ รวมทั้งขนาดต่างๆ ก็จะให้ให้ท่านได้เห็นนะครับ เอ่อเดี๋ยวจะวัดขนาดให้ท่านดูนะครับ ว่าเส้นผ่าอ่าเส้น อ่าตรงกลางนะครับเนี่ยตรงนี้ว่าขนาดเท่าไหร่นะครับอ่าเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เราวัดให้ดูนะครับ นี่สิบ อ่ากว้างตรงนี้นะครับ หน้าตรงตรงที่วางเนี่ยสิบสามเซนนะครับ สิบสามเซนความลึก ครับความลึก ความลึกอ่าความลึกเท่าไหร่ครับ
สิบสอง
ความลึกสิบสองเซนนะครับ ความลึกไปข้างหลังนะ นะนะครับ ตรงนี้มาตรงนี้นะครับ หน้ากว้างสิบสามอ่าความลึกไปข้างหลังเนี่ยสิบสองเซนนะครับ หนักนะครับ องค์ท่านหนักนะครับ วางเนี่ยคือ อ่าถามว่าอยู่ไหม แข็งแรงไหม แข็งแรงมากเลยครับ เพราะว่าองค์ท่านน้ำหนัก เนื้อทองเหลืองนี่หนัก นะครับ น้ำหนักท่านเยอะครับผม ก็ประมาณ เอ่อน่าจะได้อยู่ประมาณ เอ่อสามสิบโลนะครับผม ครับ ก็เดี๋ยวจะวัดความเอ่อตรงกลางนะครับ เดี๋ยวจะวัดตรงกลางตรงนี้นะครับ ตรงกลางจากด้านซ้ายไปขวานะครับ อ่ะ เดี๋ยววัดให้ดูเลยนะครับ ตรงกลางตรงนี้ อ่า ตรงนี้เลย โอเค อ่า สาม สี่สิบเซนนะครับ สี่สิบเซนนี่ครับ ตรงนี้เลยครับผม นะครับ ประมาณ สี่สิบเซนนะครับ ก็ความสูง เดี๋ยววัดความสูงนะครับ ความสูง นะครับ ความสูง อ่า วัดตรงนี้เลย วัดตรงข้างหน้าเลย เดี๋ยวจะได้เห็น อ่า ลูกค้าจะได้เห็นด้วยนะครับ ความสูง เนี่ยนะครับ ความสูงตลับเมตร อ่า สี่ ตรงนี้ สี่สิบ เซนนะครับ สี่สิบแปด เซนนะครับ สี่สิบแปด เซนก็คือตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือ ขนาดของเสด็จพ่อรเก้านะครับ เป็นเนื้อทองเหลือง อ่า รมดำนะครับ เนื้อทองเหลืองรมดำ ก็จะให้ท่านได้เห็น เหมือนกับที่ท่านมาเดินรีวิว ด้วยตัวเองนะครับ เนี่ยองค์นี้นะครับ องค์นี้ทางร้านก็ถือว่าได้ร่วม เอ่อ อนุโมทนาบุญกับท่านลูกค้านะครับ นี่อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะ เดี๋ยวผมหมุนด้านหลังให้ท่านดูนะครับ นี่ด้านหลังของพระองค์ท่านนะครับ ก็ นี่คือเสด็จพ่อรเก้านะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เนี่ยตัวแกะลายนะครับ องค์ท่าน เอ่อ วิจิตรงดงามนะครับ องค์ท่านวิจิตรงดงามนะครับ สมพระเกียรติ ก็ให้ท่านได้เห็นได้ชม เหมือนที่ท่านมาเดินดูด้วยตัวเองนะครับ ว่า จะได้ไม่ต้อง เอ่อ สงสัยว่าเอ๊ะขนาดอยู่ระดับไหนนะครับ ขนาดอยู่ระดับไหน เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เราลองเอามาวางที่โต๊ะทำงานผมนะครับ อ่า เดี๋ยวยกยกมา วางที่โต๊ะทำงานผมสินะครับ นะครับ นะ วางบนโต๊ะนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเจ้าหน้าที่ ยกนะครับ ก็จะอยู่ลงยืนยืนนะครับ เนี่ยครับ ก็จะอยู่ระดับประมาณนี้นะครับ อันนี้คือโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานของผมนะครับ เนี่ย องค์ท่านก็จะอยู่ระดับประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ให้ท่านได้เห็นนะครับว่า องค์ท่านเนี่ยถ้าถูกแสงไฟนะครับ เนี่ยถูกแสงไฟก็จะสว่างยิ่งยิ่งงามนะครับ ยิ่งสวยงามเปล่งประกายนะครับ ยิ่งเราเอาไปไว้ background ด้านหลังอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ องค์ท่านก็ยิ่งสวยงามนะครับ ยิ่งมีไฟส่องนะครับ ยิ่งสวยงามนะครับ สว่างนะครับ อย่างตรงนี้ก็มี สลักอักษรพปรนะครับนะภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็องค์นี้ทรงเครื่องนะครับ สวยงาม นะครับ หน้าท่านสวยงาม หน้าท่านพระพักตร์ท่านงดงามนะครับ ผมจึงมารีวิวให้ท่านได้เห็นเนี่ยให้ท่านได้เห็นนะครับ ทุก ทุกมุมนะครับ ให้ท่านได้เห็นทุกมุมนะครับขององค์องค์พ่อหลวงรอเก้าของเรานะครับ ก็หวังว่าท่านจะได้ชม นะครับ ท่านจะได้ชมเหมือนท่านมาเดินดูด้วยตัวเอง ผม รับรองว่าต้องตรงปกนะครับ ต้องตรงที่รีวิว ต้องตรงรูปที่ลงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับท่านลูกค้าที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ก็สามารถท่านสั่งได้ แล้วก็ตรงปกตรงตามองค์ท่านเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบล็อกของท่านเนี่ยไปผิดเพี้ยนไม่ได้นะครับ ก็จึงมารีวิวองค์จริง ให้ท่านได้เห็นนะครับ เพราะว่าไปแล้ว เอ๊ะทำไมไม่ตรงปก เพราะฉะนั้นให้ท่านได้ตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองจากการรีวิวรูปองค์จริงนี้นะครับ ทั้งภาพนิ่ง ภาพนิ่งก็มีมากมายนะครับที่ลง ไว้ให้ท่านได้เห็นนะครับ แล้วก็องค์นี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เหมือนที่ท่านมาเดินดูด้วยตัวเองนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าท่าน สนใจก็เบอร์โทรที่อยู่หน้า หน้าหน้าจอนี้นะครับ ท่านสแกน ไลน์ แอดไลน์เข้ามานะครับ จัดส่งให้ท่านทั่วประเทศไทยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ